หายากในตลาดสุดแล้ว เพราะมันคือ Sport Touring 3 ออกแบบมาเนี่ยบอกได้เลยว่า ใครได้ไปนะครับ มันดีอะ Airbag ABS พร้อมหมดเลย ตัวด้านนี้ครับ มีของตัวจอ DVD ด้านหน้าด้วยนะครับ มีรีโมทอย่างนี้ให้ด้วย นี่เป็นไงล่ะ Entertainment รถครบทุกอย่าง และคันนี้ผ่อนเริ่มต้นวันละ 275 บาทเท่านั้นเอง โคตรดี สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จาก PB USED CAR by รถบ้านเกรด A ครับ ใครหารถ sport touring นะครับ Toyota Wish นะครับ ปี 09 สภาพเทพๆนะครับ รถแทบไม่มีตำหนิเลยเลยนะครับ ผมขอแนะนำคันนี้เลยครับ คันนี้นะครับ หายากในตลาดสุดแล้ว เพราะมันคือ Sport Touring 3 ตัวนี้มาพร้อมชุดแต่งนะครับ โรงงานนะครับ ไฟตัดหมอก ไฟด้านหน้าเป็น multi นะครับ และคันนี้ผ่อนเริ่มต้นวันละ 275 บาทเท่านั้นเอง โคตรดีคู่ด้วยความเป็น Wish เนี่ยครับ ผมบอกได้เลยว่าโคตรเทพ มานั่งก็หล่อนี่ ST3 ล้อแม็กนะครับ พวกนี้ทั้งหมดนี่มาจากโรงงานโตโยต้าหมดเลยนะครับ แล้วกุญแจรีโมทอย่างนี้ 2 ตัวเลย บอกเลยว่าคุ้มสุด ยังไม่พอครับ ตัวนี้มาพร้อมเทคโนโลยีนะครับ การเปิดปิดประตูโดยที่เราไม่ต้องกดรีโมทกดด้านนี้ เป็นไงล่ะครับ โอ้โห สบายไหมล่ะ สะดวกสบายอย่างนี้เลย มาดูต่อดีกว่าครับ คันนี้นะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นของตัว Toyota Wish ใช่ไหมครับ ออกแบบมาเนี่ยบอกได้เลยว่า ใครได้ไปนะครับ มันดีอ่ะเอาเดี๋ยวลืมกดโทษที นี่ครับ ผมให้ดูความสวยงามก่อนเลยครับ ดูเลยครับน็อตเนิร์ดไม่เคยแกะเลยครับ ตัวนี้นะครับผมตะเข็บคงตะเข็บข้างนะครับ ไม่เคยมีตำหนิเลยครับผม บอกเลยว่าสวยทุกมุมไม่เคยติดแก๊สนะครับผม เบาะด้านนี้นะครับ Wish นะครับผม ความสามารถก็คืออย่างนี้ครับ นี่ฮะ นี่ครับผม เราสามารถทำเบาะยาวไปจนถึงสุดด้านนั้นเลยนะครับ นี่คือความสามารถของ Toyota Wish ทำเป็นที่นอนนะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ สามารถเดินจากทางด้านหลังนะครับ ไปทางด้านหน้าได้เลย เรียกว่า walk in เข้าไปได้เลย ดีสุดๆ คันนี้ผมบอกกันนะผมทำราคาอยู่แค่ 359,000 ดูอยู่ใช่ไหมครับลดเลย10,000ที่ 349,000 เท่านั้น ผมขายถูกสุดในตลาดและผมมั่นใจยังไม่พอครับ ตัวนี้นะครับบริการไฟแนนซ์อยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศเราบริการหมดเลย ยังไม่พอครับคันนี้นะครับ ซื้อสดไม่มี VAT ฮะยังไม่พอครับคันนี้ครับให้รถฉุกเฉินได้ฟรี1ปีเต็มๆรถฉุกเฉินคือนะครับอย่างเช่นรถมาหาเขามายกให้แบตหมดเขามาจำให้น้ำมันหมดเขามาเติมให้ อันนี้ผมพูดถึงทั่วประเทศ ซึ่งที่ PB มีให้ด้วย และคันนี้นะครับ ในตลาดมีน้อยมากครับ ที่เป็นรุ่นตัวนี้ บอกเลยนับถอยหลังได้เลยนะครับผม มาดูต่อดีกว่าลืมบอกไปนี่ฮะชุดแต่งนี่ฮะมีหมดรอบคันเลยโซน่าด้วยทะเบียนบอกก่อนนะครับ ทะเบียนรถเนี่ยผมขออนุญาตเปลี่ยนนะครับผมพอลูกค้าขอสลับนะครับผม แล้วก็ด้านนี้ คือตำหนิต่างๆ เนี่ยตะเข็บต่างๆของน้องเขานะครับผม แนบชิดสนิทหมดเลยนะครับ ไม่เคยมีชนเลยสักแอะหนึ่งบอกได้เลย เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องดูดีกว่าเป็นไงบ้าง แหมเมื่อกี้ดูภายในมานิดนึงแล้ว โคตรดี คือวิสเป็นรถในฝันของหลายๆคนเพราะเป็นรถ7ที่นั่ง นี่ครับ ดูเลยครับ เขาใช้รักษามากเจ้าของคนเก่าเลยใช้รักษาโคตรเลยครับผม ตัวนี้ระบบเครื่อง VVTi นะครับผม 16 วาล์วนะครับผมอัตราเร่งดีมาก และตัวนี้ ท้ายดูดีกว่าเป็นไงบ้าง แต่ว่าทางคนขายอวยเหลือเกิน โอ้ เป็นไงอะ คือ มันดีอะสภาพสมบูรณ์สุดผมมั่นใจในตลาดผมสมบูรณ์สุดแล้วแล้ววิ่งมาแค่ 190,000 โลคุ้มสุด ปะ ต่อเลยต่อเลย แล้วลูกค้าครับด้วยความจะซื้อรถบ้าน น้ำมันเครื่องต่างๆเขาเปลี่ยนตามระยะหมดเลย มาเรามาดูภายในดีกว่า นี่ครับ ตัวนี้เป็น Kevlar นะครับเซ็นทรัลจกเซ็นทรัลจกไฟฟ้าด้านนี้หมดเลยนะครับเบาะหนังนะครับผมด้วยความเป็น sport touring ใช่ไหมครับมันจะเป็นเบาะนี่ครับรูนี่ฮะอย่างนี้ด้วย Airbag ABS พร้อมหมดเลยตัวด้านนี้ครับมีของตัวจอ DVD ด้านหน้าด้วยนะครับมีรีโมทอย่างนี้ให้ด้วย นี่เป็นไงล่ะ Entertainment รถครบทุกอย่าง ของตัวกระจกหมอคนนั่งไอคนขับมีคนนั่งก็มีเดี๋ยวผมปรับเบาะแป๊บนึง ผมสูง177หนักประมาณ80 81นะครับผมหัวไม่ติดนั่งสบายมากคือเรียกว่าขนคนก็ได้ขนของได้จบหมดเลยคันเนี้ย โหนั่งสบายพอสมควรมีที่เท้าแขนด้วยนะครับผม มีที่เท้าแขนด้วยนะครับเดี๋ยวผมนั่งหลังดูเดี๋ยวเป็นไงบ้าง เรามานั่งหลังดีกว่า เอ๊บ นี่ครับด้วยความเป็นเจ็ดที่นั่งใช่ไหมครับ ขึ้นลงสะดวก แล้วก็มีที่เท้าแขนด้วยนะครับทุกที่นั่งมีที่เท้าแขนหมดเลยนะครับนี่ อย่างนี้เลยและนี่ครับ entertainment ในรถครบทุกอย่าง ตั้งแต่ต้นยันจบเรียกว่าหน้าหลังได้หมดเลย คุ้มอ่ะ อยากบอกว่าคุ้มมากและ sport touring นะครับ3นะครับมีคันเดียวในโชว์รูมนะครับ รถบ้านอย่างนี้นานๆทีมาทีวิ่งน้อยสภาพสวย ไม่อยากให้พลาดจริงๆถ้าชอบคลิปนี้นะครับโปรดกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe ติ่งกระดิ่งครับเพื่อพลาดคลิปต่อไปรถผลจอมาส่งบริการ3เลยซอยรามคำแหง159มานิดเดียวจะเห็นช่วงวิวเขียว PB รถบ้านเกรด A เปิดทุกวัน9โมง6โมงนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ